สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมมาใส่ลอบดักปลาอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผม ไม่ได้ใส่หลายวัน เขาเกี่ยวข้าวออกครับ พอดีมีปลาอยู่ นี่ครับ ที่จริงผมต้องมาใส่ตั้งแต่ตอนเขากำลังเกี่ยวข้าวนะครับ เขาเกี่ยวเมื่อวานนี้ เขาเกี่ยวเสร็จเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ผมน่าควรจะมาใส่ครับใส่เมื่อคืนนี้ครับ ใส่ซองหลังครับปลามีปลาเยอะอยู่นี่ครับเพิ่งใส่ นี่ครับ รอ ดูนะครับ ตอนเย็น ตอนเย็นผมจะมาดูว่ามีปลาไหม ครับ ผมคิดว่ามีปลาเยอะอยู่นะครับ ผมใส่สองหลังครับ นี่ผมให้ดูอีก หลังหนึ่ง หอยเชอรี่เยอะมากเลยครับ นี่ครับโน่นครับหลังหนึ่งเห็นไหมครับ น้ำ ปีที่แล้วน้ำไม่เยอะเท่านี้ครับนี่ครับ ผมไม่ได้เอาฟางผมไว้ครับน้ำลึก ท่วมบูทผม ครับต้องเสียบูทนะครับ เพราะว่า หอย หอยเชอรี่เยอะมาก นี่ครับ เดี๋ยว บาดตีนเอาคมเหมือนมีดเลยครับหอยเชอรี่ คมมากเลย ครับผมเอาฟางกั้นไว้ครับ นี่ครับ นี่ครับน้ำน้ำก็ลึกอยู่นะครับเพื่อน นี่ครับ เอาฟางไปคุมไว้ครับก็นี่ครับลึกอยู่นะครับ ผมเหยียบ ฟางนะครับ มันเลยไม่ลึก เอาไปคุมไว้ รอบดักปลาครับนี่ครับ ถ้าไม่ใส่น้ำลดลงนิดนึง นกปางคาง กับนกกระย่างขาวนะครับกินหมดนะครับนี่ครับปลา ปลาเยอะๆนี่นก กินหมด ครับ คุมไว้นิดนึงครับ ให้ปลามันเข้า นี่ครับคุมไว้อย่างนี้ ตอนเย็นมาครับผมก็จะเอาจอบมาด้วย ก็จะมาปิดตรงนี้ครับ นี่เอาฟาง เอาจอบขวดขวดฟางมาปิดตรงนี้ไว้ให้ฟางมีฟางนิดนึง ไม่ให้ปลามันผ่านไปผ่านมา ครับให้มันทางออกมีทางเดียวครับ มีน้ำเยอะอยู่ครับ เพราะว่าน้ำลึกๆนี่ปลาเนี่ยค่อยอยู่นะครับ เพื่อนๆนะครับ นี่ครับ มันอยู่ข้างบน มีงูด้วยนะครับงูเยอะมากเลยต้องใส่บูท เป็น งูเห่าครับ งูเห่าดำตัวดำๆเนี่ย เยอะมาก นี่ครับ ก็ ต้องใส่ บูทนะครับ ไม่ค่อยมีคนมาใส่ครับ เขาบอกว่างูงูเยอะ <laughs> ยิ่งเขาใส่เนี่ยปลาผมก็ ตัวใหญ่ผมก็เอาไว้ ประกอบอาหารนะครับ ส่วนตัวเล็กๆผมก็ปล่อยลงสระผมเหมือนเดิม ผมก็ได้ทั้งอาหาร ได้ทั้งปลาปล่อยไปปล่อยครับ ผมก็ ประหยัดต้นทุน ไปด้วยไม่ได้ซื้อลูกปลานะครับ ครับผมไปอีกหนึ่ง ครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ พี่น้อง ใครๆที่ ยังไม่ได้ดูคลิปผมก็ เข้าไปดูได้ครับ หลายๆคลิป วิดีโอที่ผมเคยลงไว้นะครับนี่ครับ ผมก็ลงแต่คลิป หาปลา เกี่ยวกับการงานผมนะครับ นี่ครับ ส่วนมากการงานหาปลานะครับ ผมชอบหาปลา ครับวิดีโอผมก็ลงเกี่ยวกับ งานผมนะครับ นี่ครับเพราะว่า รายได้ YouTube นี่ เป็นอาชีพเสริมนะครับผมใส่เสริม ไม่ใช่ จริงจังเท่าไหร่นะครับ งานก็คืองานหลักนะครับทำงานหลักได้เงินชัวร์นะครับ เพราะว่า สำหรับความคิดผม รายได้ออนไลน์นี่ไม่แน่ไม่นอนนะครับคิดว่าเป็นอาชีพเสริมนะครับเพื่อ วันใดวันหนึ่งไม่ได้นะครับก็ไม่แน่นะครับ เอาแน่นอนไม่ได้ครับ นี่ครับ ผมก็ จะเดินกลับครับ ใส่เสร็จแล้ว ครับ นี่ครับ มีงัวด้วยงัวพี่ชายผมเองครับ มีฟางครับ มีน้ำนะครับเห็นน้ำเยอะ นี่ครับ เขาไม่ได้ทำนาปังครับเพราะว่าน้ำไม่พอ เขาไม่มีสระ ผมมีหนองสระ ทำได้ครับ แล้วก็มีหนองน้ำหนองนี้สูบ ใส่ ถ้าจะทำจริงๆนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ น่าจะมีปลาอยู่นะครับ นี่ครับปลา ปลาหมอ ตัวเล็กๆครับ เอาไปปล่อย นี่ครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ก็จบที่นี้นะครับสวัสดีครับ